นะคะดิฉันมาร้องนักข่าว เกี่ยวกับเอกสารการเลือกตั้งนายกอบต.วันที่ 28 พฤศจิกายน 2564 นะคะ แล้วคำวินิจฉัยเพิ่งจะมาถึงดิฉันเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมา
อืม
วันนี้มาขอความเป็นธรรมนะคะ
ครับ
ว่าเอกสารเป็นเท็จทั้งหมดของกกต.นะคะไม่ใช่คำที่เราร้องเรียนและที่พยานให้การไปทั้งหมดนะคะ
กกตที่ไหนครับพี่
กกต.อุทัยธานีค่ะ
ครับผมอ๋อ
เราได้ไปร้องส่วนกลางด้วยนะคะ
ครับผม
แต่กกต.อุทัยธานีเป็นคน
วินิจ
สอบสวน
สอบสวนใช่ไหมครับผม
แล้วคำที่พยานให้การก็เป็นเท็จทั้งหมดเลยค่ะ
ครับ
มาขอความเป็นธรรมและทุกสิ่ง ที่พูดทุกการกระทำข้าพเจ้านางจุฑาภักดิ์หนองไผ่ขอพูดด้วยความสัตย์จริงและพูดแต่ความจริงถ้าคำไหนที่ข้าพเจ้าใส่ร้ายหรือคำไหนที่ข้าพเจ้าเป็นเท็จขอให้ข้าพเจ้ามีอันเป็นไป ให้สังคมได้เห็นให้ทำใครที่ทำไม่ดีกับลูกก็ขอคำวินิจฉัยเพิ่งมาถึงเรา เมื่อวันที่ 24 พฤษภาที่ผ่านมา นี่นะคะมาขอความเป็นธรรมจาก ศูนย์ดำรงธรรมอุทัยธานีนะคะ ขออนุญาตออกตัวนี้นะคะปกติเป็นคนไม่มีตังค์ไม่มีตำแหน่งเสียงดังไม่ได้วันนี้เลยต้องไปยืมทองเขามาใส่จะได้เสียงดังๆนะคะ
กี่บาทนายกอดีตกี่บาทนะท้องอ่ะ
อันนี้นะคะ น่าจะ30ทั้งหมดเนี่ยมันอันนี้50นะคะแล้วก็พอดีคนที่คดีอ่ะเขาเห็นค่าเราอ่ะถูกไหมคะเพราะสังคม
รวมแล้ว100กว่าบาท
ก็ประมาณ100 นึงนะคะประมาณ100 บาทนะคะ
ครับผม
สังคมนายกไม่ได้มาร้องอะไรแต่เรามาร้องขอความเป็นธรรมขอศักดิ์ศรีคืนใบวินิจฉัยก็อยากรู้ว่ายกคำร้องเพราะอะไรเรารอคำวินิจฉัย แล้วรอมาจนจะ7 เดือน เราทวงถามเราก็พูดตลอดแล้วเพิ่งมาถึงเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ใช้เวลา6 เดือนกว่ากับ7 เดือนใบคำวินิจฉัย เพิ่งจะถึงเราเพราะเรา6
ครับผม
เดือน
โอเค
และในคำวินิจฉัยไม่ใช่อย่างที่สอบ
มาร้องอะไรก็ต้องเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะแต่อันนี้เหมือนมาเรามาพูดคุยประเด็นกันมากกว่าว่ามี
มาสอบถาม
ประเด็นไหนที่ทางผู้ท่านไม่เข้าใจหรือว่าท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะซึ่งทางสำนักงานเราเองก็ยินดีที่จะสนับสนุนข้อมูลให้นะคะว่าในประเด็นไหน
ค่ะค่ะอันนี้ ค่ะ
ก็เดี๋ยวไล่ประเด็นกันได้ค่ะว่าในเบื้องต้นถ้าเราจะอธิบายหรือเพิ่มเติมให้ท่านเข้าใจได้มาก
ค่ะอันนี้นะคะ
อันนี้เราก็รับไว้ชี้แจงใช่ไหมคะ
ขึ้น
ค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวอาจจะต้องมีการพูดแบบนะคะ
ไม่ถูกต้องหรืออะไรเขาจะมีแบบให้ทักท้วงว่าสมมติว่าการนับคะแนนเป็นยังไงเราเห็น
ประมาณนี้